เรียน อะไร
คลิปนี้น้องเบนจะมากินไอติม
ว้าว
รสอะไรลูก
และโอ
ไอศครีม
แกะได้นะคะ
ไอติมวอแกะเลยลูกกินเลยไม่ต้องฟังเสียงลูก อ้าวกินโชว์เพื่อนๆหน่อยลูก สีอะไรลูก สีฟ้า
ก็เสียขาว
กินฮะโชว์เลยกินโชว์เลยครับกัดเลย รสชาติเป็นไงบอกเพื่อนสิลูก
เหมือนโคล่า
รสชาติเป็นไงโคล่าเหรอลูก กินโคล่า
อันนี้เหมือนนมอ่ะ
โคล่าบอกนมอ่ะลูก กินสักกินโชว์เพื่อนนี่ ไอซี่โฟรส รสไอซี่โฟรส อร่อยไหมลูก มันออกไงเย็นๆเหรอ ออกเย็นๆอร่อยอร่อยใช่ไหมครับ กัดลูกกัดเลยลูก กัดสิ น้องเบนต้องกัดกัดโชว์เพื่อนเลยกัด
อะไรเนี่ย
กัดตรงข้างล่างลูก สิกินอะไรฮะบอกเพื่อนๆให้ลูก บอกเพื่อนๆให้บอกท่านผู้ชมนี่กินอะไร
เหมือนโคล่าแล้วก็กับกินนมนี่นะคะ นี่น้องเป็นไก่นะคะ
เกินสิ กัด มันเป็นอมสุดเลยเบน อมใส่ปากเลย ยัดเข้าปากเลยลูก อย่าไว้งั้นเนี่ยอย่าเรามองกล้องลูก อย่าไว้
เรียน อะไร
น้ำลายไหลเย็นใช่ไหมเนอะ
แต่ว่าน้ำมันมีสองอันนะคะ
สองอันแล้วแบ่งเพื่อนไหมลูก แบ่งใครคะ แบ่งกินคนเดียวเลยใช่ไหมแล้วก็
นอน
อร่อยไหมลูก บอกท่านผู้ชมด้วยที่
อร่อยที่สุดในโลก
อันนั้นคือนมใช่ไหม มิ้ว กินข้าวหยดแล้วลูก กินข้าว กินข้าว
นมวัว
คำไม่ใหญ่ไม่ได้เหรอ?